เมื่อวานนี้มีข่าวบอกชาวบ้านเนี่ยโอ้เจอของศักดิ์สิทธิ์หินศักดิ์สิทธิ์กันเต็มเหนียวเลยนะบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยเจอหินศักดิ์สิทธิ์หายากอยู่เต็มลานวัดตาเมืองที่ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลที่สุโขทัยนะฮะนี่คุณไปดู
หน้าตามันเป็นยังไงอะคะหินเนี่ย
ที่ทุ่งเสลี่ยม
อันไหนนั่นพระ
เพราะเชื่อว่าเป็นของดีหายากเป็นข้าวตอกพระร่วง
ฮะ
ซึ่งเป็นหินศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงสุโขทัย
อ๋อมันเป็นสี่เหลี่ยม
คุณ
เนี่ย
เหรอ
เชื่อไหมฮะทั้งพระเณรชาวบ้านต่างถิ่นมาเก็บติดตัวไว้บูชาบอกอู้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นของขลัง
เหรอคะ
<laughs> ลักษณะเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับลูกเต๋า
อ่ะ
เขาเรียกว่าข้าวตอกพระร่วงเขาว่าอย่างนั้นเขาเชื่อว่าถ้าสมมติมีปุ๊บเนี่ยจะไว้บูชากันสิ่งที่ไม่ดี ด้านธรณีวิทยาบอกเป็นแร่โลหะชนิดหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าแร่เหล็กไฟไรท์นะ
ไพไรท์
อ่า
ครับพบมากบริเวณเขาพระบาทใหญ่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยซึ่งอันนี้ก็เจอที่สุโขทัย
อืม
วันนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ย
อะไร
เขาก็ต้องอธิบายหน่อย
อื
ว่า
ม
จริงๆแล้ว นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ข้าวตอกพระร่วงอ่ะจริงๆมันคือหินไพไรต์หรือที่มีแร่ไร โมไนท์นะครับไม่ได้หายากมากนะครับไม่ได้ราคาแพงอะไรเป็นแค่ความเชื่อกันเองในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม
จริงๆแล้วข้าวตอกพระร่วงนี่ก็เป็นแค่หินแร่กลุ่มไพไรต์นะครับหรือฟูโกทองคนโง่
ของคนโง่ด้วยเหรอคะ
อืม คือเขาบอกว่า ไพไรท์เนี่ยประโยชน์ก็คือพอมันเอาไปกระทบกับเหล็กแรงๆมันจะเกิดประกายไฟออกมาแล้วก็คนชอบเอาไปทำเป็นเครื่องประดับเพราะว่าไพไรท์จะมีสีเหลืองแบบเหลืองอร่ามจนดูคล้ายกับทองคำ
อ๋อเขาเรียกว่าทองคนโง่
อ่า
เขาว่าอย่างนั้นอาจารย์อันนี้คืออาจารย์ดร.
อาจารย์เจษฎาลงมาบอก
เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เขาบอกอย่างนั้นนะฮะ
วิกิพีเดียก็บอกค่ะว่ามันเรียกว่าทองคนโง่จริงๆ
อ๋อเหรอ
Fool's Gold ทองของคนโง่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งลักษณะเนี่ยมันจะโครงสร้างเป็นลูกบาศก์โดยมีแร่ไลโมไนท์นะครับเข้าไปแทรกอยู่ในเนื้อของแร่ไพไรต์เนี่ย
อืม
ทำให้เนื้อคล้ายโลหะหินแร่ไพไรต์นะครับโดยมักจะถูกนำไป เป็นแผ่นหินปูตามสถานที่ทางเดินศาสนาเช่นวัดแล้วพอทุบทิ้งปุ๊บมันก็จะเป็นผุพัง
เป็นแบบเศษเล็กๆๆๆแบบนี้
ถูก
อืม
อ๋อ
นะครับแผ่นหินก็จะผุแตก แล้วมันก็จะกลายเป็นเหลี่ยมลูกเต๋า
อ๋
ดังนั้น
ซึ่ง
อ
ลักษณะสี่เหลี่ยมทรงยาวขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไปนะฮะยาวตั้งแต่ 0.5 ถึง 3 เซนติเมตร
อืม
อืม
นะฮะ
อ๋อคน
ดังนั้นคือ
ก็นิยมไปเก็บกันเนาะ
มันไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็คือแร่ชนิดหนึ่ง
เออมันไม่ใช่หินศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมอืม
ไพไรท์ คือมันก็สวยดี
สวย
คนก็นิยมเอาไปทำเป็นเครื่องประดับแต่ว่ามันไม่
ใช่
อ๋อนี่ไงแต่มันดูเหมือนนั้นเลยอ่ะ
ได้ศักดิ์สิทธิ์ นี่มันมีความประกายทองไงเห็นไหม
เหมือนอะไรนะ
อืม
เหมือนไมโลคิวป่ะเมื่อก่อนอะ
ในแก้วใช่ไหม
ที่มันเป็น
ของกิน
แล้วก็โรยผงทองอย่างเงี้ยเหรอ
จี้
นึกออกว่าที่เป็น
ไมโลคิวที่เป็นของกินนะ
เธอหิวแหละ
เออที่เป็นไมโลแล้วก้อนสี่เหลี่ยมที่ขายดีช่วงหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ก็คล้ายๆอยู่เนาะ
เออเธอหิวแหละ
จริง
ฮะ
เอาจริงๆ
อ่ะ
เออ
อุ๊ย
นะเวลายังเหลือเดี๋ยวขอ
อ๋อเหรอแล้วที่เก็บไว้แล้วแม่
อะไรนะ
แล้วที่เก็บไว้ได้
คนที่เก็บไว้นี่ไงเขาอธิบายให้ฟังแล้ว
เอามาคืนไหมเนี่ย
ฮะ